คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันเรานั้นต้องเผชิญกับสารเคมี เชื้อโรค และสิ่งสกปรกต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สารเคมีตกค้างในพืชผักและผลไม้ สอง เชื้อโรคและแบคทีเรียต่างๆบนสุขภัณฑ์ สาม คราบสิ่งสกปรกต่างๆบนเครื่องครัว สี่ สิ่งสกปรกและเชื้อโรคต่างๆที่ติดอยู่บนเสื้อผ้าและร่างกายของเรา การดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะหากเราดูแลรักษาความสะอาดไม่ดีพอ อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย ให้การดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านให้เป็นเรื่องง่ายด้วย ยู เอฟ บี Ultra Fine Bubble Water System คือเทคโนโลยีการสร้างฟองอากาศขนาดเล็กเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำที่ใช้ในบ้านและที่พักอาศัย เป็นเทคโนโลยีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ตัวช่วยดีๆในการทำความสะอาดผักผลไม้เนื้อสัตว์ ร่างกายของเรา สุขภัณฑ์ ของใช้ต่างๆ รวมไปถึงพื้นที่ต่างๆภายในบ้าน Ultra Fine Bubble Technology หรือ ยู เอฟ บี คือเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพออกซิเจนที่มีอยู่ในน้ำ เป็นการสร้างฟองอากาศที่มีอนุภาคขนาดเล็กในระดับนาโน และมีปริมาณฟองอากาศได้มากถึง ห้าสิบ ล้านฟองต่อหนึ่งซีซี ออกซิเจนในน้ำที่มีขนาดเล็กในระดับนาโน จะสามารถแทรกตัวเข้าไปขจัดคราบสิ่งสกปรก ไม่ว่าจะเป็นคราบสนิม คราบตะกรัน หลุดออกได้ดียิ่งขึ้น ประโยชน์ของ ยู เอฟ บี ในการดูแลรักษาความสะอาดภายในบ้านและที่พักอาศัย ล้างสารเคมีในพืชผักและผลไม้ได้มากกว่าน้ำธรรมดาถึง สาม เท่า ช่วยคงความสดของอาหาร ชะล้างน้ำยาล้างจานและผงซักฟอกได้อย่างหมดจด ขจัดคราบสกปรกในเครื่องซักผ้า ชะล้างคราบสิ่งสกปรกในห้องน้ำ ช่วยชำระล้างท่อระบายน้ำ ลดการอุดตัน ลดกลิ่น ลดการใช้สารเคมีในการทำความสะอาด อาบน้ำลึกถึงรูขุมขน ขจัดแบคทีเรีย นอกจากนี้ออกซิเจนในน้ำที่มีขนาดเล็กในระดับนาโนจะสามารถอยู่ในน้ำได้นานขึ้น ซึ่งออกซิเจนเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำและจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ จึงสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรกรรมและประมง คือ ช่วยให้พืชดูดซับออกซิเจนได้ดี ซึ่งออกซิเจนเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำและจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ คุณภาพน้ำดีลดความถี่ในการเปลี่ยนน้ำ ตอบโจทย์ด้านความสะอาดและความปลอดภัยภายในบ้าน Ultra Fine Bubble Water System for Home